ว่าแต่วันนี้นี่ ทุกวันนี้พี่โอ๊ตเอาตังค์ให้พี่เท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย มึงถามพี่ถือว่าดูถูก มึงดูกระเป๋าตังค์ให้ก่อน นี่ บ่อยากคุย เนี่ย แบงค์ 50 เออ ตึงวันนี้เมียหื้อพก 50 บาทไปเยียะก๋าน
เออ
แล้วมาแลงก็ต้องปิ๊กมา 50 บาทเหมือนเดิม
พกไป 50 บาท
ถูกต้อง
แล้วเหลือนี่
ปิ๊กมา 50 บาทเหมือนเดิม
ก็เต้ากับพี่บ่ได้จ่ายตังค์สักบาทเลย
คือบ่หื้อใจ๊อะครับ
โอ้
คือไปนี่กิ๋นข้าวโฮงงานฟรีครับ
แล้วไปมันก็ฮอปิ๊กเลย
ว่าไปเลยนะ บุคคลมีหั้นนะ เลี้ยงก็วัน 50 บาทครับ แต่ต้องเหลือกลับบ้านเท่าเดิม
โอ้
ตี้เก่า เท่าเก่า
พี่มันเน็ตแหละ
โอ้โห กับเมียนี่บ่ได้เลยครับผมนี่นะ
ได้แล้ว โอ้โห สุดยอดครับ
สุดยอดครับผม